โอ้โหกราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ การเปิดตำรับตำราเคล็ดลับสำหรับคนขี้เกียจนั่นเองนะผมเคล็ดลับสำหรับคนขี้เกียจเนี่ยก็เท่าที่ผมไป search ดูนะก็คือทีแรกผมหาแบบว่าเอ้ยเนี่ย ขี้เกียจยังไงให้ ID พัฒนานั่นเองนะฮะซึ่งจะบอกว่า คุกกี้รัน TOA เนี่ยเป็นเกมที่ต้องพัฒนา ID แล้วก็เล่นเป็นประจำนะเพื่อให้ ID ของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะฮะหรือง่ายๆเรียกง่ายๆว่าต้องขยันไงแล้วประเด็นก็คือเราไม่มีแม่งไม่มีใครทำเลยก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เลยเอามาทำเองแม่งเลยแล้วกันจบๆนะเป็นเคล็ดลับสำหรับคนขี้เกียจ ขี้เกียจแบบขี้เกียจจริงๆนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันนะฮะ ในส่วนของทุกๆเรื่องเลยละกันนะฮะในส่วนของเรื่องแรกเนี่ยในส่วนของเรื่องของคุกกี้ คุกกี้เนี่ยก็อันนี้เกี่ยวกับข้อพูดดีกว่าอ่ะหัวข้อมันเป็นใหญ่ที่สุดเนาะ อ่ะครับเคล็ดลับแรกคือการสุ่มฮะก็ทำยังไงถึงจะหาตั๋วสุ่มได้จำนวนเยอะๆนะฮะผมก็ การรางวัลจากการสุ่มเนี่ยเราจะสามารถรับได้จากในโหมดในส่วนของ login นะฮะแล้วก็กิจกรรม อื่นๆนะฮะก็จะได้ตั๋วสุ่มเข้ามาเองนะฮะแต่ว่าสายขี้เกียจอย่างเราเนี่ยเราก็ชิลนะฮะ เพียงแค่เรา login วันต่อวันเราก็จะได้ตั๋วสุ่มมาแล้วนั่นเองนะฮะอันนี้คือ trick ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกกล่องจดหมายใช่ไหมที่เขาจะมีพวกตั๋วส่งตั๋วสุ่มส่งมาให้ รางวัลที่เขาจะส่งมาให้ในแต่ละวันนะฮะ ก็ เคล็ดลับในการหาตั๋วสุ่มก็คือพยายามเล่นในโหมดกิจกรรมไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าโหมดกิจกรรมเนี่ยคือจะบอกว่าโหมดกิจกรรมคือแจกตั๋วสุ่มฉ่ำๆเลยนะดูดิทุกคนเนี่ยตั๋วสุ่ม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 เนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่คือแจกตั๋วสุ่มฉ่ำๆนะฮะ ไม่พอก็รวมถึงการแจกเพชรด้วยเนาะซึ่งเพชรในเกมนี้ก็เอามาสุ่มมาแหละนั่นแหละนะฮะ ก็จะเป็นพวก คุกกี้ อย่างเช่นคุกกี้ challenge เนี่ยก็ ไม่การฝึกอบรมคุกกี้เนี่ยก็จะแจกเพชรด้วยนะฮะเพื่อเราเอามาสุ่มนั่นเองนะฮะ ก็เทคนิคการก็เป็นเทคนิคการหาที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะก็คือ ถ้าต้องการหาแบบรวดเร็วก็คือเล่นกิจกรรมไปเลยนะฮะเล่นแบบว่าเล่นใส่ให้สุดไปเลยนะฮะเท่าที่ทุกคนเห็นไหมมันก็จะแจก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 แล้วมันก็จะเป็นสถิติ challenge อย่าลืมมารับตรงนี้กันด้วยนะฮะ แล้วก็ อันต่อไปเลยก็คือในส่วนของโหมด การฝึกคุกกี้ก็คือเราจะควรฝึกคุกกี้ยังไงให้ไหวหน่อยนะ <coughs> ทุกคนเห็นนี่กันหรือเปล่าใช่แล้วนะฮะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า mission กิจกรรมนะฮะ เนี่ยอันนี้คือผมทำค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ ขอบอกก่อนเลยว่า mission กิจกรรมเนี่ยเราจะทำเฉพาะที่เราทำไหวนะฮะ ถ้าเราทำไม่ไหวเนี่ยเราก็แค่แบบว่าเราทำไม่ไหวเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำนะฮะเอาถึงแค่ระดับพอไหวพอนะฮะ ก็แนะนำว่าถ้าอยากปั้นแบบว่าไม่ถ้าอยาก เก็บการฝึกคุกกี้ไวๆเนี่ยแนะนำว่าก็ทำ quest พวกนี้นะตามที่มี ส่วนถ้าแบบว่า quest พวกนี้หายไปแล้วเนี่ยก็ ปล่อยโละไว้ก็ได้นะ ที่เหลือก็ปล่อยโละไว้นะเดี๋ยวถ้าบอกว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นทีหลังเองนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ คือจะเรียกว่าไม่ได้สำคัญได้ไหมมันก็ไม่ได้แหละมันก็พอสำคัญอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสายชิวเนี่ยก็สามารถปล่อยวางได้นะฮะ แต่ว่ารางวัลสำหรับ การฝึกอบรมคุกกี้เนี่ย มันก็จะมีพวกของแดงของทองเนี่ยแต่ว่า ผมแนะนำว่าของแดงพวกเนี้ยควรเก็บถึงของแดงก็พอนะส่วนของทองเนี่ยค่อยไปใส่สดกับคุกกี้ตัวใดตัวหนึ่งเอานะฮะ ก็ มาต่อกันที่ถัดไปก็คือในส่วนของโหมดแต่ละวันเนี่ยถ้าเราขี้เกียจแบบขี้เกียจเล่นจริงๆเนี่ยเราควรเล่นโหมดอะไรบ้างแล้วก็ควรอะไรยังไงบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าแนะนำผู้เล่นใหม่ไปด้วยละกัน ให้ปลดล็อก2ด่านนี้ให้เสร็จก่อนนะไม่ว่าจะเป็นฐานทัพหนูโจ ป่าพึ่งหกเหลี่ยมนะฮะ ผ่าน2อันนี้ให้ได้ก่อนนะ ส่วนไออันนี้เนี่ยเหมืองหินเสริมพลังเนี่ยค่อยไปทำทีหลังก็ยังไม่สายนะฮะ พูดงี้ต้องพูดว่าค่อยไปทำทีหลังก็ยังไม่สายนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าปล่อยดองไว้เป็นปีนะอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะว่าการอัพโหลดเนี่ยมันก็จำเป็นการอัพเลเวล ของคุกกี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เหมืองหินเสริมพลังในช่วงขั้นแบบว่า20พวก20 30ไม่ใช่ขั้น20ขั้น40นะฮะต้องจำเป็นต้องใช้ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็การแบบว่าการที่สมมติว่าเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเราบอกว่าเราอยากได้วันนี้ ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า วันไหนเป็นวันที่มีบวก 100% น่ะแนะนำว่าให้กดอันนั้นนะฮะสมมติวันนี้คือเอ้ยจำนวนบวก 100% ของฐานทัพหนูโจก็แสดงว่ามันจะบวกเหรียญคูณ2ใช่ไหมเราก็ใช้ในส่วนของหัวใจอ่ะยัดให้ในส่วนของ ฐานทัพหนูโจได้เลยนะฮะเพราะว่ามันจะได้คูณ2เนาะ นั่นแหละนี่ก็คือเคล็ดลับ ต้องพูดว่าเคล็ดลับอย่างถัดมานั่นเองนะ ก็คือถ้าบางวันมันก็จะเป็นคูณ2เหมืองหินเสริมพลังคูณ2น้ำผึ้งหกเหลี่ยมไอ้ตรงเหมืองหินเสริมพลังเนี่ยแนะนำว่าถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะแต่ว่าถ้ายังทำไม่ได้เนี่ยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ นั่นแหละ ก็ต่อไปก็คือโหมดในส่วนของรอยแยกแห่งหอคอย โหมดนี้ก็ต้องทำไม่ใช่นี้นะ ไม่ใช่มงกุฎแก้ว โหมดเนี้ยก็ต้องทำทุกวันนะฮะ ทำทุกวัน แต่ว่าถ้าถามว่าไม่ทำทุกวันได้ไหม ก็ได้ เพราะว่ามัน ก็เดี๋ยวว่าไงอ่ะ อันเนี้ยมันจะได้เป็นในส่วนของผงอัปเกรดอุปกรณ์กับคัมภีร์ศักยภาพ ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไอ้ผงแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยแบบว่าใช้ไม่ค่อยเยอะไง อาจจะหาง่ายได้ตามโหมดปกติทั่วไปนะฮะ แล้วก็สำหรับสายชิวนี่ก็คือ นั่นแหละ ก็คือยังไงก็ได้ เพราะว่าไอ้พวกผงอันเนี้ยมันเก็บได้ตามไอ้นั่นอยู่แล้วนะ พวกร้านค้าให้แลกนะ มีอยู่แล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าแบบว่าถ้าอยากเล่นก็เล่น ถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าขอพูดก่อนนะว่า ถ้าเป็นระดับ7หรือระดับ8เนี่ยควรเล่นนะ ถ้าสมมุติว่าค่าพลังเราถึงแล้วเนี่ยเราควรเล่น เพราะว่ามันมีโอกาสได้ของแดงกับ ของแดงนะนั่นเองนะฮะ ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเพราะฉะนั้น ก็นะ ถ้าปลดล็อกถึงระดับ7ระดับ8ก็เล่นเถอะนะฮะ ก็ต่อไปก็คือโหมด raid อ่ะไม่อันนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อันนี้เขาจะให้มาวันละตั๋ว raid เขาจะให้มาวันละ5ใช่ไหมเราก็เล่นไปนะทำใจเล่นเล่นไปฮะ5ครั้งนะฮะหรือว่าถ้าบางคนขี้เกียจจริงๆก็เล่นแค่ครั้งเดียวก็ได้ฮะ เล่นไอด่านสูงสุดเนี่ยเล่นแค่ครั้งเดียวก็ได้พอจบซีซั่นเนี่ยเราจะได้มาในส่วนของ มันจะเป็นเหมือนจะเป็น หีบสุ่มไอเทมตั้งแต่ระดับทอง แดงม่วง มันจะรวมกัน3อัน ซึ่งมันจะไม่ได้การันตีนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่ารางวัลมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าไหมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเนี่ยมันจะได้เป็นอันนี้มาเนาะเนี่ยเรากดไปมันก็จะมีโอกาสได้ของทองบ้างของแดงบ้างของม่วงบ้าง แต่ว่าส่วนตัวนี่คือได้ของม่วงอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ไอตรงนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นโหมดที่เอาไว้ปั๊มในส่วนของค่าพลัง หรือว่าการฝึกคุกกี้ของเราให้ตันนั่นเองนะฮะ โหมดนี้ก็ช่วยได้ฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าโหมดไหนที่บอกว่าให้ค่าพลังเยอะสุด ก็โหมดรอยแยกนั่นแหละ นะฮะ ก็ ตำราถ้าถามแล้วก็ ในส่วนของโหมดอีเวนต์อ่ะโหมดอีเวนต์เป็นโหมดที่ควรเล่น ควรค่าแก่การเล่น ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็ควรค่าแต่แก่การเล่น เพราะว่า <coughs> รางวัลมันค่อนข้างที่จะให้เยอะนะฮะแต่ว่าขอบอกก่อนว่าเอาแค่พอไหวนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ได้เป็น5เราเห็นไหมรางวัลมันค่อนข้างที่จะได้เยอะคุ้มค่าเลยนะแต่ผมขอบอกก่อนว่าเอาแค่พอไหวนะจ๊ะถ้าบอกว่าถ้ามันไม่ไหวเนี่ยก็แค่แบบว่าถ้ามันไม่ไหวเราก็แค่เปลี่ยนนะไม่ได้ถ้าไม่ไหวเราแค่แบบว่าไต่ถึงระดับนั้นพอเราก็พอได้แล้วนะฮะถ้ามันไม่ไหวจริงๆนั่นแหละอย่างของผมเนี่ยคือไต่มาแค่นี้เพราะว่าค่าพลังมันไม่ถึงค่าพลังมันอยู่ได้แค่นี้นั่นเองนะ ก็ ก็เอาเป็นว่านะฮะ ถ้าคลิปนี้เนี่ยได้แบบว่า ได้เขาเรียกว่าถูกใจคนดูหลายๆคน แล้วก็ได้เอาไปใช้จริงๆเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคุณภาพเนี่ย อยากจะบอกว่าอยากให้คนดูก็คอมเมนต์ไว้นะว่าคลิปเนี้ย มีคุณภาพมากเลยนะฮะ ก็อยากให้คนดูเมนต์มาเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่แน่ใจไงว่าคลิปของเราอ่ะมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่านะฮะ โอ้โหไอ้นี่ก็จะออกแต่ถ้าเล่นอยู่อย่างเดียวเลยนะฮะก็ เอาเป็นว่า สำหรับ คลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับ ตำราอะไรนะอ๋อใช่แล้ว สำหรับ ตำรา เปิดตำราสำหรับสูตรคนขี้เกียจนะฮะโอ้โหคิดอยู่สักพักนึงเลยนะเนี่ย นั่นแหละนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าคลิปเนี่ยมีคุณภาพอย่างที่พูดไปก็คือถ้าคลิปมีคุณภาพก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กันด้วยนะขอรับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ